คน
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพ่อกระเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
<laughs>
มาบัดนี้
นี่ เห็ดที่เราได้มาครับ วันนี้
จะพาเข้าครัวจ้ามื้อนี้ให้ช่วงน้องอันดาพาเข้าครัว
<laughs> ช่วงใหม่ช่วงใหม่ยามเย็น
ให้น้องอันดาเอ็ดสู่พี่น้องกินเมนูบัดนี้ อันนี้หมูนี่ดอกจะขายาว
หมู่ที่สองเนาะที่เราถอดได้
หมูแรกขาจะสั้นเด้อจ้ะ พี่น้องคอมเมนต์ว่าสติ๊กเอ็ดขาดแท้หมูแรกหั่นขาได้สั้นๆนี่มันบ่ได้ขาดเด้อจ้ะมัน
มันสุดแล้วครับนี่
สุดเลยนี่ดิสุดดูตรงไหนนี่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 
เหมือนเอาตัวยาวมาให้พี่น้องเบิ่งเหมือนกันเลย
นี่ดิ
แต่นี่สุดก็จะเป็นแบบนี้
ถ้าขาดมันก็จะเป็น แบบนี้นี่
แบบนี้ค่ะ
ขาวๆนะแบบนี้นะถ้ามันขาดนะ นี่ มันต่างกันอยู่ดอกจ้ะ
อันนี้หมู สั้นนี่ดีครับแต่ว่าหมูนี่
นี่ดินี่จังว่ามันขาด
อันนี้หมูสั้นดอกสั้น
นี่ยาว
ยาวอีดีนี่ถอดมันมือขนาดเลยในมาสองคู่ เราก็พึ่งไว้ให้เพื่อนเริ่มแห้งๆจะได้ล้างง่าย
พี่น้องคอมเมนต์มาถามซื้อได้หลายสติ๊กเสียไว้เมื่อปีใหม่จ้ะ
เมื่อปีใหม่
ปีใหม่สติ๊กคือกลับไปเยี่ยมบ้านเอาไว้เมื่อสู่พี่สู่น้อง่
ไปเยี ยมบ้านที่อ่างทองเด้อพี่น้อง พี่น้องว่าสิ กลับนครพนมบ่จะพาพี่น้องไปเที่ยวอ่างทองใกล้ๆปีใหม่เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีครับเพราะว่าบ่เคนก็ไม่ได้เมือบ้านสัก2 ปีได้ละครับ
เมน
2 ปีแล้ว
มาบัดนี้เราสิลงไปแช่น้ำ ผู้ใดอยู่แถวอ่างทองปีใหม่เจอกันได้เด้อจ้า
ผู้ใดอยากลองกินเห็ดเด้อ
ไปหาอยู่อ่างทองเด้อ
<laughs> หาอ่างทองเด้อแถววัดเจ้าชนนะแม่นแหละ
<laughs>
<laughs> หน้าด่านอ่ะ
บ้านบ่เคนอยู่แถววัดต้นสน
แล้วก็แช่น้ำ
แช่ให้ดินเปื่อยจัก
แช่ให้ดินเปื่อย
หน่อย
งามๆเนาะ
รูปเลยน้องกันนะรูปให้พี่น้องมึงดูขาวจั่วเลยเลยรูปเอาดินเอาดอกยาวๆค่ะ
อันนี้นะดอกแบบนี้รูปง่ายลูก
ไม่อยากล้างมันเลย
<laughs> ลื่นมือ นี่ ดิ ล้างง่ายพี่น้องนี่ดิ
ขาวจั่วเลยล้างเลย
ชั่วเลย เดี๋ยวช่วยกันล้างก่อนพี่น้องได้หลายหลายอีหลีครับถือว่าหลายเลยแหละ
แล้วก็พี่น้องถามมารสชาติเป็นแบบใดเดี๋ยวสิอธิบายเนาะเดี๋ยวก็จะให้ดูลักษณะเห็ดตนเดี๋ยวสิหั่นให้เบิ่งจ้ะว่าลักษณะเป็นแบบใด
แม่นจ้ะ ภายในเป็นแบบใดแต่ตอนนี้ข
กลัว
อตัวล้างก่อนครับช่วยกันล้างเป็นตะกร้าเลย
ใช้เวลาเติบเลยจ้ะ
<laughs> เติบใหญ่ๆได้แดพี่น้อง ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ
ต่อไปเดี๋ยวสติ๊กสิพาพี่น้องเบิ่ง ข้างในของดอกเห็ดว่าหน้าตาเป็นยังไง ดอกขายาวๆนี่เนาะ
นี่จ้ะ
ข้างในจะเป็นแบบนี้จ้ะ
มันมีอย่างเลย
บ่มีอย่าง เป็นโพงๆเป็นเส้นๆแล้วก็จะเป็นเมือกๆดิมันเป็นเมือกๆจ้ะ เวลาพัดก็จะออกเมือกๆนิดๆนะบอกเคนเนาะ
ครับเหมือนหลอดเลยพี่น้อง
เราก็จะมา
ขนาดเพิ่น
ตัดขนาดตามที่เราต้องการ เหมือนโหลด
นี่ดีเหมือนหลอด
กรอบๆด้วยจ้ะโดยเฉพาะ หัวนี่
<laughs> ตัดหัวตัดท้ายดัดแค่ดูดน้ำได้เลยแหละ
จ้ะอยากให้เบิ่งดอก
เห็ดโคนหลวง
ขาสั้นๆตัดตรงนี้ทิ้งจ้ะ
นิดนึง
นิดนึง ให้เรา
เดี๋ยวกินได้หมดเลย
ขนาดตามต้องการตรงนี้ตัดทิ้ง ถ้ามันดอกใหญ่เราก็ผ่าครึ่งจ้ะแต่นี่ดอกมันพอดีคำ
พอดีผัดพอดีแกงแกงก็แซ่บ
ผ่าครึ่งแบบนี้ แบบนี้ข้างในแสดงว่ามีหนอนกิน บ่เป็นหยังหนอนเห็ดกินหนอนเห็ดคือเก่า
เป็นแมง เพิ่นจะตันตั้งแค่ตรงหัวหน่อยเดียวเนาะ
นี่จ้ะ ดอกที่บ่มีหนอนกิน ตรงนี้สิตันส่วนต้นลงไปนี่ขาลงไปนี่จะเป็นโพงๆเนาะ
แม่นจ้ะ โคนหลวง หรือเห็ดถอดหรือเห็ดโปะอีกชนิดนึงเนาะ
หรือ เห็ดปวกอีกชนิดนึง
เห็ดโปะขาวบ่เขาเอิ้น
เห็ดปวกขาวแม่นจ้ะ หลายพื้นที่บ่มีให้เก็บแล้วก็บ่มีกินเนาะพี่น้อง
แม่น
ถามมาหลายหลายทางแฟนเพจแห้งหลายจ้ะ
เก็บอยู่บ้านใด
เฮ็ดอีหยัง เจ้าเก็บอยู่ไส
มาออกอย่างยามนี้
ปลูกบ่ บ่ปลูกจ้ะพี่น้องมันเกิดเองตามธรรมชาติ ถ้าปลูกได้คือสิดีเนาะ
ท่าน แม่นจ้ะ
รวยบอกเคนสติ๊ก
ปลูกบ่รู้คือกันอ่ะบ่รู้ว่าเขาปลูกได้หรือไม่แต่บ่าวเคนกับสติ๊กหาแบบนี้ทุกปีครับ คนพื้นที่เพิ่นก็หา
พี่น้อง
ถ้า
ว่าแรงขนาดนี้หันปลูกแน่นอนเฮ็ดมันบ่ออกดอกเพิ่นว่า แรงอีหยังภาคใต้หากฝนเซาได้ 3-4 มื้อนี่
ถ้าพี่น้
ก็หน้าน้ำยังท่วมอยู่เนาะ
องผ่านมาภาคใต้เนาะช่วงนี้ถ้าอำเภอปลายพระยาพระแสงเอาลึกแบบนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
สิมีขายข้างทางครับ นี่
พี่น้องบางคนเพิ่นมาติดตามใหม่เนาะ
จ้า
เพิ่นอาจสิยังบ่รู้จ้ะเพิ่นละว่าปลูกแน่นอนเพิ่นว่าเพิ่นฟันธงอีกเด้
<laughs>
ปลูกแน่นอนเพิ่นว่าว่ามันแล้งแบบนี้มันบ่มีเห็ดเกิดดอกเพิ่นว่า สติ๊กก็เข้าใจเพิ่นดอกจ้ะเพิ่นบ่เคยมาเบิ่ง เพิ่นละบ่จักว่าภาคใต้นี่ฝนดีเนาะ
แม่น
อ่ะเดี๋ยวสติ๊กตัด ชิ้นพอดีคำก่อนจ้ะเดี๋ยวจะให้น้องอันดามาทำเมนูสู่พี่น้องกินเด้อจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า เห็ดของเราตัดเป็นชิ้นพอดีคำ ดอกใหญ่เขาก็ผ่าครึ่งเนาะ ตอนนี้เราก็จะให้น้องอันดาเป็นคนทำ แต่แม่เป็นคนเตรียมเครื่องให้ด้วยจ้ะ เครื่องของเราเครื่องผัดก็จะมีผัดน้ำมันหอยด้วยจ้ะ กระเทียมสับหรือว่าตำพอละเอียดจักหน่อยจ้ะ อันนี้ก็จะมีผงรสดี น้ำตาลทราย น้ำมันหอย ใบโหระพา แล้วก็ซีอิ๊วขาวจ้ะ เราต้องเตรียมสัดส่วนให้ลูก แต่ก็บอกลูกว่าประมาณนี้ประมาณนี้ แต่น้องอันดา
ยังบอกไม่ถอยมันสิกินบ่ได้
<laughs> แต่น้องอันดายังโบเก่งกะเกณฑ์เก่งจ้ะ อ่ะ เอากระเทียมลงเลย ช่วงสอนลูกทำอาหาร
นิว
โอ้ลมพัดแก๊สทำบ่เนาะ โอ้โหเคาะขนาดแม่ครัวก็ได้
มันไม่ยอมลง
<laughs> ไม่ยอมลง เอา คลนคลนคลน
มันบอกไม่ฮ้อนเทีย
ยังบ่ฮ้อนบ่ แก๊สเฮาอ่อนโพดบ่ เบิ่ง
มันอยู่ฝั่งคุณ
อ่ะเดี๋ยวแม่เร่งแก๊สให้ก่อน โอ้ สังกะสีบาดมือเป็นบาดทะยักซะเนาะ เอาจ้ะ
นี่ไงมันแจ๊ดๆอ่ะ
เร่งแก๊สให้แล้ว ก็ผัดกระเทียมให้หอม ต้องหัดให้อีกกับข้าวแล้ว พี่อิ๋วไม่อยู่น้องอันดาต้องทำกับข้าวนะคะ ผัดกระเทียมหอมได้ที่เราก็ตามด้วยเห็ดเลยจ้า หอมยัง ได้กลิ่นหอมยัง
ตัก ลมพัดไปเบิดแล้ว
หอมละ <laughs> หอมละ ตามด้วยเห็ดที่เราหั่นเป็นชิ้นพอดีคำเลย ลงไป คนแบบนี้ แค่ลีลาการคนก็แซ่บแล้ว
หือ
<laughs> เฮ้ยตัวสั่น โอ้ลมแห้งอีหลี บรรยากาศ อึมครึมมีลม วอยๆมา ลมหนาวบ้านเฮาอะไรจ้ะ แต่มันแค่เย็นๆมันบ่ถึงกับหนาว
เอาเอง
แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆจน เห็ดเริ่ม สลดจักหน่อยแล้วก็ปรุงเครื่องกันจ้าบัดนี้ ตอนนี้เห็ดของเราเริ่มสลดนิดหน่อยแล้วจ้า เราก็จะมาปรุงเครื่องกันเลย มาแม่ครัว
เอาอะไรก่อนนี่
ได้หมดอะไรก็ได้เอาลงมาเลย
โอเคค่ะ
เอาลงเลย เอาช้อนนะลูกกวาดลง อันนี้น้ำตาลทรายกับ ผงปรุงรสหรือรสดี
รสดี
แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอย
นี่เลย
หมดเลยที่แม่เตรียมไว้ให้ ประมาณช้อนโต๊ะครึ่ง1ช้อนโต๊ะครึ่ง แล้วก็
ลอตเตอรี่
ซีอิ๊วขาว ช้อนเดียวพอลูก
แม่บ่ถูก
1ช้อนพอ โอเค
วิว
เอาช้อนลงไปล่างคนเคล้งเคล้งนะฮันเลยนั่นแหละ มาทัพพีมาลูกตะหลิวมา
ลงกระทะจ้ะ
คนทุกอย่างเครื่องปรุงเข้ากัน แล้วก็รอให้เห็ดสุก ถ้ามันบ่มีน้ำถ้าเราต้องการเราเติมน้ำเปล่าได้เด้อจ้ะ น้องอันดาว่าต้องเติมน้ำเปล่าแน่เลยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาราดข้าวมันจะแห้งเกินไป
มันสิบ่มีราดข้าว
กระเทียมขอบๆนี่ลูกเอานี่กวาดลงนั่นแหละ กวาดลงเลย บ่แม่นตอนเห็ดห้างอยู่เทิงกระทะได้เหรอ นั่นแหละกวาดลงถ้ามีอันนี้ กระเทียมหรือชิ้นของเห็ดมันขึ้นมาขอบกระทะเราต้องกวาดลงนั่นแหละ ต้องสอนไปนำจากพี่น้อง นี่เคยเป็นมาแต่เกิดได้เนาะเราต้องเรียนรู้ สอนเอาเรียนเอาจำเอาไปซะ คราวนี้เราก็รอเห็ด สุกจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนสุดท้ายกันว่าเราต้องใส่อะไรเพิ่มอีก มาจ้ะบัดนี้ เห็ดของเราสุกแล้วเดือดเต็มที่เลยแม่ครัวเราก็เฝ้ากระทะบ่ห่างเลย
อือฮึ
หมั่นคนพยานสุกบ่ทั่วถึงเพิ่นเนาะ อ่ะ ใบโหระพาลงเลยลูก คนๆแบบ ใบโหระพา เริ่มสุกหรือเริ่มสลด ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยเมนูผัดน้ำมันหอย เห็ดโคนหลวงหรือเห็ดถอด หรือเห็ดโปกขาว แต่ละที่อาจจะเรียกบ่คือกันจ้ะ แต่ติงเอิ้นเห็ดปวก น่ากิน เราจะบ่ใส่พริกเด้อจ้ะถ้าผู้ใดมักเผ็ดๆก็ตำพริกลงไปได้จ้ะ เป็นเอาว่าเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟต้องกันนะตักราดข้าวเลย
กินพริกแกง
ข้าวเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ
เยอะมาก
เยอะเลย ราดเลยนั่นแหละ อีก พิเศษเลยอีก โอเค เป็นอันว่าเรียบร้อยจ้า นี่ เมนูผัดเห็ดโคน ปิดแก๊สก็เด้อบัดนี้พาพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้า
เรียบร้อยแล้วเมนู
<laughs>
แซ่บๆยามเย็น ฝีมือน้องอันดา กับสติ๊ก
พริกน้ำปลาด้วยจ้ะ
ช่วยกัน ชิมมึงดู เห็ดที่เราหามา เอามาผัดแซ่บ
ฮ่า ครับ
นี่พี่น้อง น่ากินขนาดเลย
กรอบ
ราดข้าว จาน50 บาทขายไหม
กรอบ
<laughs> พี่น้องอยากนำแล้วแบบนี้เนาะราดข้าว
หวาน หวาน กรอบ มีกลิ่นหอมนิดๆเนาะบอกเคนเนาะ
แม่นครับ
กรอบอีหลีจ้ะแต่เห็ดชนิดนี้หันจะมีเมือกนิดๆด้วยจ้ะ
เพราะว่า พี่น้องที่ถามมากิน คือเห็ดหยังแต่ตอนนี้ ดอกเพิ่นสิเป็นมันๆแบบนี้ครับ
ลึดลัดลัด
มันลื่นๆลื่นๆ
ลื่นๆเมือกๆนิดๆเนาะ
แม่นแซ่บกรอบหวาน แซ่บมาก ฝีมือ
ฝีมือใครเอ่ย
<laughs>
ใครผัดเอ่ย
ช่วงใหม่ ช่วงรายการใหม่ ยามเย็นน้องอันดาพาเข้าครัว ถ้าชอบช่วงรายการใหม่ๆแบบนี้กดไลค์หลายๆพี่น้องเป็นกำลังใจน้องอันดาจะได้มาทำให้บ่อยๆ เป็นกำลังใจให้เพื่อน น้องอันดาพาเข้าครัว กับเมนูที่เราหามาเนาะ
เดี๋ยวพี่น้องบ รับชมให้เดี๋ยวน้องอันดาสิท่อบ่มาเอ็ดกับข้าวให้กิน
<laughs>
กดไลค์ให้น้องอันดาหน่อยเด้อจ้าสองมื้อเดี๋ยวได้ไม่กับข้าวเนาะ
สองมื้อแล้ว ข้าวกับเมนูง่ายๆที่เราหามาตาม
แม่นจ้ะ
ธรรมชาติครับ
กินเฮ็ดมาสองมื้อแล้ว
เห็ด <laughs> เมื่อวานก็เห็ด เก่งวันนี้ผัด เห็ดออกให้เราหาให้เรากินอีกแล้ว
อร่อยมากเลย
ภาคใต้นี่ก็สิสลับไปครับ เห็ดเพิ่นก็สิสลับออกไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวออกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวออก
แม่นส่วนมากจะออก หลังวันพระ แซ่บ
ยอดเมนูนี้
หอมมากเลย
เดี๋ยวเคียงค่อยไปกินนำ
<laughs> ผัดน้ำหอยก็ผัดน้ำมันหอยก็เอาอยู่แล้ว น้องบอกต้มยำ
ทำได้หลายเมนูต้มยำพี่น้องต้มยำก็แซ่บ
แกงส้มก็ได้เอาไปแกงส้มก็ได้จ้ะ
แกงส้มต้มยำ
ปิ้งแจ่วก็ได้ แกงแบบอีสานเฮาแกงใส่หน่อไม้โอ้ยได้หลาย รังสรรค์มาโลดเมนู บ่อึด แซ่บดีเด้อ
เอาครับ
คำจุยๆเลย
<laughs> เมนูวันนี้เรียบร้อย ยามเย็น เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นเมนูอย่างรอรุ่นพรุ่งนี้ยามเย็นอีกครับ
ถ้าเป็นเฮ็ดมื้ออื่นเมนูเฮ็ดอีกได้
<laughs>
โอ้ย <laughs> เป็นถึงจะได้เฮ็ดก็เป็นอย่างอื่นแน่เนาะน้องอันดาเนาะโอเคจ้า
เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ เราพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า